โอ้โหซาอุโคตรแรงลงทุนถึงหมื่นล้านเข้ารอบสามทีมครบแบบจัดหนักจัดเต็มในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ล่ะครับขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโอ้โหต้องบอกว่าตรรกะเดือดแฟนบอลไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับอยากให้ใส่เต็มในการแข่งขันนัดที่ผ่านมากับอัลอาลีแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหขณะที่โค้ชชี้นะครับหลังเกมการแข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังมีอีกหลายเกมที่ต้องแข่งหากส่งครบแบบจัดเต็มเดี๋ยวนักเตะล้าโอ้โหเข้าใจตรงกันนะส่วนคอมเมนต์ก็เดือดเหมือนกันครับมติเอกฉันท์จัดหนักจัดเต็มแฟนบอลชาวไทยคิดเห็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับข่าวอัปเดตข่าวร้อนกันล่าสุดแหละครับเกี่ยวกับประเด็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในปีนี้โอ้โหต้องบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับที่คุณจะได้ไปแข่งขันในเวทีระดับเอเชียแล้วก็ไปแข่งที่ซาอุเจอกับโรนัลโดเจอกับมาเน่เจอกับฟีมิโน่นะครับเจอกับนักเตะระดับ top class ของโลกไม่ว่าจะอายุอานามเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่นี่คือสิ่งที่มันก็ไม่ได้หากันง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยหลายๆสโมสรที่ตกรอบไปก็อยากจะเข้ามาสู่การแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกว่ามันนำพาอะไรมาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในนามสโมสรเองหรือนามในประเทศก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอ่ะแต่ซาอุดิอาระเบียก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศถึงสามทีมเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่คือการลงทุนระดับหมื่นล้านโอ้แต่ละทีมเนี่ยมีมูลค่าเนี่ย หกพัน ล้าน หกพัน ล้าน หกพัน ล้านเรียกได้ว่าทะลุหมื่นล้านไปแล้วนะครับและนี่คือผลจากการที่ทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยจัดเดือดเดือดใส่ตัวผู้เล่นระดับโลกมาแข่งขันในแชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทของเอเชียนั่นเองนะครับไล่เลียงเลยนะตั้งแต่อัลฮีลาลเนี่ยนะครับจัดการถล่มกวางจูไปถึงเจ็ดลูกอะครับนี่ทีมจากเกาหลีใต้นะโอ้โหชนะไปขาดลอย เจ็ดศูนย์ ครับ รวมไปถึงอัลอาลีนะครับก็ไม่ได้น้อยหน้าเอาชนะบุรีรัมย์ไป สามศูนย์ นะครับสกอร์เนี่ยถือว่าดีกว่าเยอะนะดีกว่าทีมกวางจูแต่ในส่วนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ว่าแข็งๆแต่ปีนี้ไม่ดีรองแชมป์จากเจลีกญี่ปุ่นแต่ปีนี้โอ้โหต้องบอกว่าอยู่อันดับสุดท้ายเจออัลนัสเซอร์ตบล้มดังตึ้งนะครับโรนัลโดยิงครับโอ้โห นั่นแหละครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ถ้าดูจากภาพรวมตรงนี้แล้วเนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดนน้อยสุดนะครับโดนน้อยที่สุดอ่ะแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ก็คือคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยจากญี่ปุ่นจะเจอกับอัลซาดจากกาตาร์ อันเนี้ยทีมนี้ก็ สามพัน กว่าล้านนะครับโดยจะทำการแข่งขันนะครับยี่สิบเจ็ดเมษายน ห้าทุ่มครึ่งก็จะได้รู้กันไปว่ามันจะเหลือเลือดเนื้อเชื้อไขจากฝั่งนี้บ้างไหมนะครับหรือมันจะไม่เหลือเลยมันจะกลายเป็นอาหรับโซนอย่างเดียวสุดท้ายแข่งที่ซาอุก็เรียบร้อยซาอุถึงสามทีมครับอัลซาดจะแย่เอาบอกเลยแบบนี้นะฮะซึ่งปัจจัยที่บอกไปเนี่ยนะครับแน่นอนแหละครับเขาเอาจริงเอาจังสำหรับซาอุดิอาระเบียในการที่จะดึงตัวผู้เล่นมาแล้วก็ใช้นักเตะระดับโลกคุณภาพสูงแบบ world class สุดๆซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เลยส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับมีความสามารถมีประสิทธิภาพแบบเห็นได้ชัดคุณจะเอาอะไรมาเถียงอะครับอันนี้ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมามันเห็นแล้วมันก็ไม่รู้จะสู้ยังไงนะฮะแต่ฟุตบอลมันสู้ได้นะอ่ะมีโรนัลโดมาเน่ดูรานลาป็อกมาเลสอีบานเยสโทโทนี่ฟีมิโน่นะครับรูเบนเนเวสมิโตวิชและอื่นๆคือแบบมันมีอีกเยอะนะครับซึ่งการย้ายตัวแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกว่าแค่คนเดียวนะเป็นพันล้านขณะที่ทีมบุรีรัมย์อ่ะทั้งทีมอ่ะห้าร้อยกว่าล้านเองแต่มันไม่ได้วัดกันที่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนี่ยทางท่านประธานสโมสรเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะจัดเดือดเดือดให้กับแฟนบอลดูซิว่าสโมสรในอาเซียนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเวทีระดับเอเชียมันสู้กับซาอุได้จริงไหมจากการที่ท่านประธานสโมสรหรือว่าลุงเนวินได้โพสต์เนี่ยนะครับคือก่อนเกมจะไล่เรียงไทม์ไลน์ท่านก็บอกเลยนะครับว่าบุรีรัมย์มายืนอยู่จุดนี้ได้ไม่ใช่ด้วยมูลค่าทีมแต่เป็นหัวใจของเราที่ใหญ่เกินตัวและสู้เกินกว่ามูลค่าของทีมที่มีการประเมินเอาไว้ นี่ไง มันก็เลยทำให้นักเตะนะครับหรือว่าแฟนบอลเนี่ยนะครับเขามีความหวัง ที่จะได้เห็นบุรีรัมย์เนี่ยใส่แบบเดือดเดือดแล้วน่าที่จะได้เห็นเกมที่พิเศษสุดๆแล้วว่าอย่างนี้แล้วก็ต้องบอกว่า ท่านประธานสโมสรเขาบอกว่าต้องยอมรับว่าความสามารถผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยเป็นรองแต่ถ้าวัดที่หัวใจแล้วทุ่มเทมุ่งมั่นนะไม่เป็นรองอาจจะมีมากกว่าด้วยวันนี้จึงเป็นวันที่บุรีรัมย์จะสู้ด้วยหัวใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลนัดเดียวแพ้คัดออกชนะได้ไปต่ออะไรก็เกิดขึ้นได้และมาที่ประโยคเด็ดก็คือแพ้ได้แต่ยอมแพ้ไม่ได้นี่คือความคิดของนักสู้ปราสาทสายฟ้าที่ส่งต่อกันมาทุกรุ่น นี่แหละครับมันก็เลยเป็นประเด็นให้โลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจแล้วกันเราใช้คำนี้นะครับมันจะได้ดู soft หน่อยนะครับคือแฟนฟุตบอลเขางงว่าโอ้โหตอนแรกคือแบบเหมือนจะเอาเหมือนจะเอาแต่สุดท้ายนะครับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์เนี่ย ส่งนักเตะ ที่ไม่ใช่นักเตะตัวหลักลงสนาม ว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งออสมารอสก็ออกมายอมรับแบบนี้จริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเมื่อกี้คุณเนวินพูดแน่ๆแต่อันเนี้ยออสมารอสพูดแน่ๆเหมือนกันคือเขาก็ส่งข่าวกันมาต้องยอมรับเลยครับว่างงเหมือนกับ มันขัดแย้งกันมากเลยครับคือออสมารอสบอกว่ารูปเกมวันนี้ถือว่าใช้ได้แต่วันนี้เรายังมีโปรแกรมที่ต้องกลับไปเล่นบอลลีกในประเทศเราเลยไม่ใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามคือคำถามคือว่า แพ้ได้แต่ยอมแพ้ไม่ได้นี่ไงที่ท่านประธานบอกแต่ว่าวันนี้พอแพ้แล้วกลับมาบอกว่าไม่ได้ใส่เต็มร้อย มันเลยกลายเป็นว่าตรรกะอะไรครับเนี่ย งงไปหมด นะฮะ ผมภูมิใจในตัวนักเตะทุกคนเรามีดาวรุ่งที่ได้ลงสนามวันนี้และสามารถรับมือกับความกดดันได้ดีอัลอาลีมีแผนการขึ้นเกมได้ดี พยายามบอกนักเตะให้เล่นกันอย่างรัดกุม ยี่สิบ นาทีแรกซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อทีมเขาเสียบอลเขาจะเพรสซิ่งเร็วอันนี้คือออสมาบอกนะครับแต่ขอโทษแฟนบอลเราต้องแข่งห้ารายการในเก้าเกมในยี่สิบห้าวันเราเลยต้องดูแลรักษาสภาพนักเตะให้ดี ที่สุดซึ่งถ้าเราพร้อมกว่านี้เกมจะออกมาดีกว่านี้ถ้าเราใช้ผู้เล่นตัวหลักลงเล่นคือ หัวจะปวดเขาบอกเลยครับโอ้โห และที่สำคัญนะครับโอ้ต้องบอกว่าแฟนบอลไม่เห็นด้วยอะครับ แฟนบอลไม่เห็นด้วยอันนี้ก็อ่านตามที่มันออกมาเนี่ยครับ ท่านแรกบอกว่ากลัวไม่ชนะหนองบัวตลกมากนะครับ หรืออีกท่านหนึ่งก็บอกว่าธุรกิจชัดเกินถือว่าไทยแท้นะฮะ หรืออีกท่านก็บอกว่าเมื่อคืนอัลอาลีไม่ได้เล่นน่ากลัวอะไรถ้าส่งตัวจริงตั้งแต่เริ่มครึ่งแรกมีโอกาสชนะเข้ารอบแต่ที่แพ้เพราะจัดตัวสำรองลงตั้งแต่ครึ่งแรกเลยโดนยิงไปสามลูกพอครึ่งหลังเปลี่ยนตัวจริงเท่านั้นแหละเล่นดีเห็นได้ชัด เออเนี่ย มันก็เลยแปลกๆไงครับผมว่าทีมลุงสู้ได้แต่แค่กลัวเขามากเกินไปท่านนี้บอก สาธุปีนี้เนี่ยนะโอ้ถ้า บี ยู เป็นแชมป์เนี่ยจะมีสปิริตกว่าไหมคือแฟนบอลโกรธเอาเอาตรงๆแฟนบอลโกรธพูดตามตรงเลยแล้วเขาก็มีสิทธิ์โกรธด้วยนะคือถ้าไม่ให้โกรธให้แบบ happy อย่างเดียวเนี่ยผมว่า มันก็ยากนะครับแฟนบอลมีหลายแบบนะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาสะท้อนได้ดีที่สุดก็คือความรู้สึกของพวกเขาว่าเขารู้สึกยังไงสุดท้ายแล้วบางคนก็ต้องบอกว่าทำไมถึงจัดตัวแบบนี้เหมือนดูถูกแฟนบอลจริงๆนั่นเองนะครับอ่ะไม่ทราบว่าทุกท่านจะคิดเห็นอย่างไรหรือทุกท่านจะพอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านละกันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เวทีระดับเอเชียเป็นเวทีที่พิสูจน์หลายๆอย่างเช่นเดียวกันอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ